ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็ได้เลขแม่เขียวน้อยมา หมอรวยโทรมาบอกด่วนๆว่าหั้นแม่ตุ๋ยก็เลยเอาสิเอามาเว้าแล้วก็ลง สวยคักแล้วมื้อนี้ก็มันโทรมาว่าหั้นว่าแม่เขียวน้อยโทรมาว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ว่าซั่นโทรมาด่วนๆก็เลยฟ้าวมาเว้าให้ฟังนี่ล่ะสิฟ้าวเอาไปลงเพราะว่ามันย้าน เอฟ ซี บ่เห็นเพราะว่ามันด่วนๆค่ะโพดโค้งสุดท้ายด่วนๆน้าเขียวน้อยเพิ่นโทรมาบอกว่าซั่นว่า ว่าเพิ่นฝันดีแล้วว่าซั่นเลขเพิ่นนั่นไปรัฐบาลไทยก่อนจั่งไปพื้นบ้านตำลาวเด้อค่ะ เพราะว่าเลขแม่เขียวน้อยมันไปได้ทั้งสองอย่างเนาะค่ะบ่แน่อาจจะไปไทยก็ได้ลาวก็ได้ มื้อนี้ซื้อลาวก่อนไปซื้อไทยก่อนก่อนสิไปพื้นบ้านตำลาวช่วงเย็นเย็นช่วงสองทุ่มก็เฮาก็มาซื้อรัฐบาลไทยก่อนก็ได้ เพราะว่าเลขแม่เขียวน้อยมันไปได้สองอย่าง ซื้อได้ไทยก็ได้ลาวก็ได้ เลขเพิ่นน่ะเพิ่นโทรมาให้ด่วนด่วนมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วว่าฝันว่าพ่อมาบอกว่าซั่นว่าฝันว่าพ่อมาบอกมาเข้าฝัน ว่าเลขอยู่ใต้เลขอยู่ใต้หิ้งพระว่าซั่นพ่อเพิ่นบอกยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่งก็เลยเห็นเป็นตัวเลขอีหลีว่าซั่นว่า ไปเปิดเบิ่งก็ว่าเห็นเป็นตัวเลขอีหลีก็มีเลขก็เห็นเป็นเลข เห็นเป็นเลขเก้าหกหกเก้าสองเก้าแล้วก็จับคู่ให้ก็มีเก้าหกหกเก้ากลับหัวก็เป็นเก้าเก้าเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อพ่อบอกว่าอยู่ใต้หิ้งพระ ตื่นขึ้นมายามเช้าก็เลยไปเบิ่งก็เลยเห็นเป็นตัวเลขอันนี้ล่ะค่ะ เป็นเก้าหกหกเก้าสองหกจับคู่ให้ก็มีเก้าหกหกเก้าเก้าเก้าค่ะเลขฝันว่าพ่อมาบอกอยู่ใต้หิ้งพระเลยเปิดเปิดเบิ่งก็เลยมีตัวเลขอีหลีเพิ่นว่าน้าเขียวน้อยโทรมาด่วนๆค่ะมื้อนี้แม่ตุ๋ยก็สิเอามาเว้าให้ฟังก็สวยแล้ว เอฟ ซี บางคนก็สิบ่เห็นเนาะมันสวยปานนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้าเพิ่นก็หัวแต่โทรมาว่าหั้นตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ไป ตามเพิ่น หมอรวยก็ไปเฝ้าพ่อ พ่อบ่สำบาย ก็เลยบ่ได้ไปตาม อั่น โค้งสุดท้ายมื้อเลขออก แต่เก่าก็สิไปตามอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไป เพราะว่าติดธุระ หมอรวยติดธุระ แม่ตุ๋ยก็เลยบ่ไปผู้เดียว เทิงเพิ่นก็ไปทำงานเนาะ อือ หาเวลาเพิ่นยาก ไปสัมภาษณ์ก็ไปยามมื้อแลงค่ำค่ำเพิ่นเลิกงาน คันจะไปยามมื้อเช้าก็คือไปก่อนหกโมงจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปทำงานแต่เช้า ก็เลยตามตัวยาก น้าเขียวน้อยเพิ่นไปทำงาน นอกจากเพิ่นหยุดวันอาทิตย์ หยุดวันอาทิตย์มื้อเดียวค่ะ ตามด่วนด่วนให้แล้วเด้อค่ะ แม่เขียวน้อย คนฝันแม่นผู้หนึ่ง เพิ่นฝันแม่นเดะแม่เขียวน้อย พื้นบ้านตำลาวเพิ่น เข้าดีมาหลายงวดแล้ว มื้อนี้ก็ไปซื้อรัฐบาลไทยก่อน ก่อนสิไปพื้นบ้านตำลาวนี่ ของมื้อนี้ก็ได้ เพิ่นให้มาด่วนด่วน แม่ตุ๋ยก็สิเอามานั่งเว้าอยู่ หมอรวยโทรมาบอกว่าหั้น เลขน้าเขียวน้อย ตามด่วนด่วน โค้งสุดท้ายด่วนด่วน โค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายจนว่า อั่น โค้งสุดท้ายจนว่าเที่ยง <laughs> มีเวลาซื้ออยู่เนาะค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะซื้อบ่ได้จริงๆ เพิ่นโทรมาก็เลยเอามาลงให้เพิ่น ซื้อได้บ่ซื้อได้แม่ตุ๋ยก็บ่รู้เนาะจ้า ว่าว่าก็ลงไปให้เพิ่นตามเพิ่นโทรมาบอก คันบ่ลงหมอรวยก็สิว่าคือบ่ลง เอามาให้แล้วคือบ่ลง ก็สิว่า เลขแม่เขียวน้อยคนฝันแม่น มื้อนี้ก็ร้อนคัก แดดก็แดดค่ะ ค่ำมาก็ฝนตกอีก ทางบ้านแม่ตุ๋ยฝนตกดีคัก ตกซุมื้อ มื้อนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนี่ ตามด่วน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 ก็อีด่วนด่วนคักคักอีหลี จนว่าสิเที่ยง โค้งสุดท้ายด่วนด่วนก็ได้ คันบ่เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ห่ามันออกก็สิเสียดายเนาะค่ะ ก็เลยสิเอามาลงช่องให้ เพราะว่าก็สวย สวยก็สิลงคือเก่าล่ะค่ะ สวยก็ได้ เวลาก็ คันบ่ได้เวลาก็บ่นั่นเนาะ เว้าไปพอมันได้เวลาเนาะค่ะ มันได้เวลาก่อน YouTube เขาจั่งสิส่งให้เพิ่นว่า ถ้าบ่ได้เวลาก็มันก็สิบ่ดีปานใดเพิ่นว่า ก็เลยทำเวลา เวลาบ่ทันได้อยู่นี่ นั่งเล่นเว้าเล่น ค่ะ มื้อนี้จักมันสิออกตัวใดเนาะค่ะ เลขก็ได้ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดมื้อนี้ สิมีผู้ใดโชคดีเนาะตอนเย็นเย็น รัฐบาลไทยมื้อ ผู้ใดโชคดีก็คงสิรู้ไวไวแหละ ใกล้แล้ว แม่ตุ๋ยก็บ่ทันซื้อจักบาทเลย คาแต่ยากเฮ็ด ลงคลิปลงหยังอยู่ ทันมีเวลาได้ซื้ออยู่ ก็สิซื้อคือกัน แต่ว่าบ่ทันมีเวลา ลงอันนี้แล้วก่อนจั่งสิหาเวลาซื้อ เพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นมาบอก เลขอยู่ใต้หิ้งพระเด้อว่าซั้นว่า ก็เลยไปเปิดเบิ่งยามมื้อเช้า ไปเปิดเบิ่งก็เห็นเป็นตัวเลขอีหลีเพิ่นว่า เห็นคือฝันอีหลี ไปเปิดเบิ่งก็ไปพ้ออีหลี ไปเปิดเบิ่งก็ไปเห็นตัวเลข เก้าหกหก เก้าสองหก จับคู่ให้ก็เก้าหก หกเก้า เก้าเก้า กลับหัว หกหกนี่ ตัดเองเด้อค่ะ หกหกก็มี ตัดให้แต่เก้าเก้า เลขแม่น้าเขียวน้อยพ่อมาบอก ว่าเลขอยู่ใต้หิ้งพระ ก็เลยไปเปิดเบิ่งก็เลยไปเห็นอีหลีค่ะ ก็มีเก้าหกหก เก้าสองหก ตัดให้ก็เก้าหก หกเก้า เก้าเก้าค่ะ มีแค่นี้เด้อค่ะ เลขแม่เขียวน้อยพ่อมาบอกอยู่ใต้หิ้งพระ ก็เป็นตัวนี้เด้อค่ะ ไปเปิดเบิ่งก็แม่นอีหลี มีเลขอีหลีค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ เลขพ่อมาบอกอยู่ใต้หิ้งพระ จักสิออกบ่ออกเนาะค่ะ ก็บ่มีไผรู้ แต่ว่าไปเปิดเบิ่งเพิ่นก็เห็นเป็นแบบนี้ค่ะ ด่วนด่วนค่ะ ฟ้าวสิบ่ได้ซื้อแค่นี้ล่ะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดชอบก็ จัดไปบ่ชอบก็ผ่านๆเนาะค่ะ อันนี้มันเป็น เพียงแนวทางความฝัน จักแม่นบ่แม่นก็บ่มีผู้ใดรู้ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี เอาไปซื้อแล้วให้มัน รวยๆ ให้มันถูกหลายๆมื้อนี้ ให้ เฮงๆปังๆ ให้เลข แม่เขียวน้อยมา ตามคำขอ เอฟ ซี ที่ว่าตามแม่เขียวน้อยให้แหน่ เพิ่นก็ฝันด่วนๆแล้วเมื่อคืน เลขใต้หิ้งพระพ่อมาบอกค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สวัสดีค่ะ